สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำสมุนไพรกันค่ะ น้ำสมุนไพรแช่เย็นดับกระหายได้ดี ไม่ว่าจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบ น้ำเก๊กฮวย น้ำใบเตย น้ำอัญชัน และน้ำขิง น้ำสมุนไพรต้นทุนไม่สูง แต่สร้างกำไรได้อย่างดีเลยค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ หม้อ กระบวย กระชอนด้ามยาว เตาแก๊ส น้ำใบเตยจะมีกลิ่นหอม ทำจากใบเตยหอมที่เราสามารถหาได้ทั่วไป เราไปทำน้ำใบเตยกันเลยค่ะ น้ำเปล่า สองพัน กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งพัน กรัม ใบเตยหอม สามร้อยห้าสิบ กรัม หั่นเป็นท่อนยาวประมาณ สาม นิ้วค่ะ เริ่มจากใช้ไฟแรง ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วใส่ใบเตยหอมลงไป ปิดฝาแล้วต้มต่ออีก ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว จะมีกลิ่นหอมของใบเตยและน้ำเปลี่ยนเป็นสีเขียว ช้อนใบเตยออกได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลและคนให้ละลาย ปิดฝาต้มต่ออีกสิบนาที หรือจนกว่าจะเดือดค่ะ ครบสิบนาทีแล้ว ปิดไฟพักให้เย็น จะแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งรับประทานก็ได้ค่ะ น้ำอัญชัน จะทำจากดอกอัญชันสดหรือแห้งก็ได้ค่ะ ดอกสีม่วงแต่ต้มแล้วจะได้สีน้ำเงิน แต่เมื่อบีบน้ำมะนาวลงไป ก็จะกลับกลายมาเป็นสีม่วงเหมือนสีของดอกค่ะ เราไปต้มน้ำอัญชันกันเลยค่ะ น้ำเปล่า สองพัน กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งพัน กรัม ดอกอัญชัน ยี่สิบ กรัม น้ำมะนาวปรุงรสได้ตามชอบ เริ่มจากใช้ไฟแรง ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วใส่ดอกอัญชันแห้งลงไป ปิดฝาแล้วต้มอีก ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ช้อนดอกอัญชันออก ใส่น้ำตาลทรายและคนให้ละลาย ปิดฝาต้มต่ออีกสิบนาที หรือจนกว่าน้ำจะเดือด ครบสิบนาทีแล้ว น้ำต้องเดือดแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่เดือด ให้ต้มต่อไปจนกว่าจะเดือด พอเดือดแล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็น ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวก่อนทานเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ จากสีน้ำเงิน พอใส่มะนาวลงไปเปลี่ยนเป็นสีม่วง จะแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งรับประทานก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำอัญชัน น้ำขิงมีรสชาติเผ็ดแต่มีกลิ่นหอม และมีประโยชน์กับร่างกาย เราไปต้มน้ำขิงกันเลยค่ะ น้ำเปล่า สามพัน กรัม ขิงแก่ ห้าร้อย กรัม สไลด์เป็นแผ่นหนาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ น้ำตาลทรายแดง สามร้อยห้าสิบ กรัม เริ่มจากใช้ไฟแรง ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วใส่ขิงลงไปค่ะ ปิดฝาแล้วต้มอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ ขิงจะมีกลิ่นหอมและน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ช้อนเอาขิงออกได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป คนให้ละลายนะคะ น้ำตาลละลายแล้วปิดฝาและต้มอีก สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าจะเดือดค่ะ ครบ สิบ นาทีแล้วปิดไฟค่ะ น้ำขิงจะนิยมทานแบบร้อน จะทำให้ชุ่มคอ น้ำกระเจี๊ยบจะมีสีแดง มีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อย ดื่มแล้วสดชื่น เราไปต้มน้ำกระเจี๊ยบกันค่ะ น้ำเปล่า สองพัน กรัม น้ำตาลทราย แปดร้อย กรัม กระเจี๊ยบแห้ง สามร้อย กรัม เกลือป่น ยี่สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ เริ่มจากใช้ไฟแรง ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วใส่ดอกกระเจี๊ยบแห้งลงไป ปิดฝาต้มต่ออีก ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ช้อนดอกกระเจี๊ยบออก ใส่น้ำตาลและเกลือคนให้ละลาย ปิดฝาแล้วต้มต่ออีกสิบนาทีหรือจนกว่าน้ำจะเดือด น้ำกระเจี๊ยบเดือดแล้ว ปิดไฟพักไว้ให้เย็น เรียบร้อยค่ะ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำเก๊กฮวยมีกลิ่นหอม รสหวาน แก้กระหายดับร้อนได้ดี เป็นที่นิยมทานทั่วไป เราไปต้มน้ำเก๊กฮวยกันเลยค่ะ น้ำเปล่า สามพัน กรัม น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม ดอกเก๊กฮวยแห้ง หนึ่งร้อย กรัม เม็ดพุดจีน สามเม็ด ใส่เพื่อแต่งสี เริ่มจากใช้ไฟแรง ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้ว เราจะใส่น้ำตาลลงไป และคนให้ละลายก่อน ปิดฝา ต้มไว้ สิบห้า นาที หรือจนกว่าน้ำจะเดือด น้ำเดือดแล้วใส่ดอกเก๊กฮวยและเม็ดพุดจีนลงไป ดอกเก๊กฮวยเราจะฉีกเป็นฝอยๆแบบนี้ ส่วนเม็ดพุดจีนก็จะทุบให้แตก ตอนต้มสีจะได้ออก กดดอกเก๊กฮวยให้จมน้ำให้หมด ปิดฝาแล้วต้มอีกห้านาที ครบห้านาทีแล้วปิดไฟ แล้วปิดฝาหม้อไว้อีกสามสิบนาที เพื่อให้น้ำเก๊กฮวยมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้น ถ้าเปิดไฟไว้น้ำจะขบนะคะ ครบสามสิบนาทีแล้ว ช้อนดอกเก๊กฮวยออก พักไว้ให้เย็นและนำไปแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งรับประทานได้ค่ะ
สูตรในการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบคือ น้ำหนักที่ใช้ คูณ ราคาเต็มของวัตถุดิบ หารด้วยน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบ จะเท่ากับต้นทุนของวัตถุดิบที่ใช้ น้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับขนาดบรรจุด้วย ตัวอย่างเช่น น้ำปลาหนึ่งขวด น้ำหนักเต็มเจ็ดร้อยกรัม เกลือหนึ่งถุง น้ำหนักเต็มหนึ่งร้อยกรัม หรือผงวุ้นหนึ่งห่อ น้ำหนักเต็มยี่สิบห้ากรัม ดังนั้น น้ำหนักเต็มที่เอามาหารจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถดูซ้ำได้ที่ Facebook และ YouTube ท่านใดที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถส่งข้อความหรือคลิปวิดีโอมาได้ที่ Facebook สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ